ตัวนี่ คือตัวหนึ่งบาท
ครับ สวัสดีครับแม่พวง ทันได้กินซั่นบ่ บ่แล้ว เอ้า เจ้าเฮ็ดหยังบาดนี้ กินข้าวแล้ว ตักข้าว ข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่หุงใส่กัน ข้อยไปท่งมาหลายรอบแล้ว ยังบ่ทันกินข้าวอยู่ ยังว่าคือมันสำบายมันหั้งลำบากคือลำบากหั้งสำบาย จักเป็นแนวใดเบิ่งออกยากคือหยังนี่ชีวิตผม มากินข้าวนำกันครับสี่ท่านสี่คน ผัดฉ่า
สาปลาเขาบอกเพิ่นได้ไหม
ผัดฉ่าปลาบึก แบ่งกันสองเรือน กับเจ้าภาพเพิ่นผู้เพิ่นซื้อมาให้ กับลาบเฮ็ดเฟียง สปอนเซอร์ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวบ่ได้เสียเงิน ปานนั้นยังเบิดอยู่ซื้อผัก ไปซื้อผงฟ้าไทย อยู่เซเว่นเกียบขายหน้า ไผบุ เอาไปวางไว้หม้องห่อ25 บาท มันเอาไปสแกนจ่ายมันซัด50 บาท จบเสียถือเงินไป60 บาท จั่งซั้นแล้วมันขายหน้าอีก เบิ่งราคาอยู่หม้องเขาติดไว้ <laughs> แต่แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ครับ ผัดฉ่าผมมักมันซู่ซ่า มันมีกระชายมีพริกไทย มีพริกมีกระเทียม
จานหยัง จานหยัง แม่น
เมนูนี้น่าสิเข้ากันกับบรรยากาศยามหน้าหนาว เพราะมันร้อนวูบวาบวูบวาบ
แบบนี้ต้นสูง หาเอาครับ
กระชายก็เผ็ดร้อน พริกไทยก็เผ็ดร้อน บวกกับกระเทียมเข้าไปอีก สมชื่อว่าหมู่เราเกิดมาเป็นลูกข้าวปั้น ใช้ช้อนใช้ส้อมปานใดมันก็บ่แล้วมือ จักมันเกิดอิหยังขึ้นกับอินเทอร์เน็ตมื้อคืน ไล่เขาประกวดสิงโต เชิดสิงโต คืนสุดท้ายคืนตัดสิน เน็ตหมุนดีครับ แซ่บบ่ สวัสดีครับดวงพร แซ่บอยู่ อันนี้ผัดฉ่า นี่ลาบเห็ดเฟียง ใส่ปลาทู เห็ดเฟียงนึ่งเอา นึ่งแล้วเอามาฟัก ฟักใส่กับปลาทู ไปคนละทาง <laughs> ผัดฉ่าครับ ต้องมีสองข้าว เจ้ากับเหนียว
มันแม่ว่าเจ้าบ่กินมัน
เฮ็ดซื่อๆ เด้ ก็บ่กินเด้ ตั้งแต่เกิดมาจนเฒ่าซุมื้อนี้ ตั้งมื้อเกิด จนฮอดมื้อตาย กินแต่เห็ดฟางขาว เห็ดหมู่นี้บ่กิน บ่กินจักเห็ด เฮ็ดสู่หมู่เจ้ากิน บ่ได้เฮ็ดกินเอง พอผมกินแต่เห็ดฟางขาว แซ่บทุกเห็ด แซ่บเป็นหยังก็บ่กินเนาะ ข้อยก็เก็บทุกเห็ดคือกัน แม่พาไปเก็บ ถ้าเป็นเด็กน้อย เก็บมาแล้วบ่กิน แต่ว่ายามไปเก็บเห็ดลาวมักเอิ้น บ้านหมู่ข้อยมันบ้านโคกบ้านป่า ยามมื้อเช้าตี 4 ตี 5 ยามฤดูเห็ดออก ลูกสามคนลาวปลุกเอาแต่ข้อยไปเก็บเห็ดนำเป็นหมู่ ปลุกเอาผู้บ่กินไปเก็บเห็ด อ้ายกับน้องมันกิน แต่ว่าลาวบ่เอิ้น แทนที่สิให้ผู้บ่กินนอน เอิ้นเอาซุมมันกินไปเก็บ ใส่หัวอีหลี ถ้าเป็นเด็กน้อยลาวหัดให้ตำฮอดโบกเด้ ปั้นหลอดปั้นด้าย ผูกโบกเก็บเกี่ยว เห็นนำลาวเป็นเบิดเด้ ถ้าเป็นเด็กน้อย ใหญ่มาเป็นบ่าวจังเริ่มห่างกับเรา เดี๋ยวนี้ห่างถาวรเลย
เอาหอมเหมือนเฮาหอมหัวใหญ่ใส่คือหอมหน่อยไหม
จักสิเอิ้นหอมหยัง
หอมแขกปะ
หน่วยส่ำในบักกอก
หอมแขก
หัวส่ำในบักกอกคันสิเอิ้นหอมหัวใหญ่ก็อยากอาย
เอิ้นหอมแขก
ของหมู่เขาเจ้าส่ำกำปั้นหอมหัวใหญ่ ถามคุณนภรคุณนภรว่าขอหอมหน่อย <laughs> คุณนภรเนาะสิเอิ้นแนวใดหอมหัวน้อยๆแนวนี้ สิว่าหอมหัวใหญ่ผมก็อยากอายเอิ้นมันผมปรึกษาแนวมัน หอมแขกมัน คันหอมแขกมันสีม่วงเนี่ย อันนี้มันสีขาว
เออสีขาวก็มี
หอมน้อยหอมแดงบ้านเฮามันก็สีแดง
หอมแขกกับสีขาวเลย
แต่ว่าซุมนี้มันส่ำหน่วยหัวใหญ่ส่ำบักกอก จังว่าไล่เฮ็ดกับเขาวหั่นตอนคุณนครมาเล่นนำ เลยถามเรา คุณนครสิให้ผมเอิ้นแนวใดนั่น บัดหอมหัวใหญ่บ้านเขาเจ้าหัวส่ำกำปั้นมัน ก็มีสีขาวกับสีแดงมันนะ
เออแต่ที่เขาส่งให้ส่งโอ
ซุมนี้สิเอิ้นหอมหัวใหญ่ก็จั่งส่ำบักนาวส่ำบักกอกมัน เอิ้นบ่ถูกมัน คุณอาภรณ์เลยว่าขอหอมหน่อย <laughs> ที่จริง ผัดฉ่านี่มันบ่ใส่ก็ได้ดอกหอมหัวใหญ่ถ้าเบิ่งสูตรของเขาใน Google แต่ว่าผมใส่ซื่อ ใส่มันมีรสหวาน นั้นไปซอยส่งเสริมผงชูรสจักหน่อย มันให้มันไปบั่นรอนรสเผ็ดรสเค็ม มันสิซอยกระตุ้นผงชูรสได้ เพราะว่า หอมมันสิมีรสหวานปะแล่มปะแล่ม มันช่วยเหลือผงชูรสได้ในระดับหนึ่ง เลยเอาหอมหัวใหญ่ใส่ สังเกตเบิ่งเด้อเฮ็ดกับข้าว ถ้าใส่หอมหลายมันสิช่วย ลดการใส่ผงชูรสลงได้หลายเติบ ก็เลยใส่ ถ้าผัดฉ่าอีหลี เบิ่งใน Google เขาเจ้าสิมีกระชาย มีใบบักกูด มีใบกะเพรา มีพริกไทยอ่อนส่ำนั้น
มันกินพอสองคาบบ่ พ่อใหญ่เฮา ตู้ไว้
ตอนทอดปลาทอดบ่กรอบ ยามมาผัดมันเลยมุ่นอุ้ยปุ้ย ผมบ่มักกรอบ คันทอดปลามันผมว่ารสชาติมันจืด รสชาติปลามันเสีย แต่ว่ายามเรามาผัดมันบ่งาม มันแตก มันมุ่น
ใจเย็น
เทิงผมเป็นคนเฮ็ดกับข้าวติดนิสัยคนหม้อ คนหม้อกวนหม้อ บ่ว่าต้ม ว่าผัด ว่าทอด ว่าอ่อม ว่าแกง จักมันเป็นหยัง ผัดฉ่าเป็นเมนูประหยัดกับข้าว รสมันเผ็ด ซู่ซ่าจัดจ้าน เวลานั้นมันบ่ได้ใส่กับหลาย ใส่กับน้อยๆ ใส่ข้าวหลายๆ มันก็แซ่บ มันบ่คือผัดแนวอื่น ผัดแนวอื่นมันได้ตักกับใส่หลาย ตักข้าวใส่น้อยมันจั่งแซ่บจั่งนัว มาเด้อ ไผบ่ทันได้แล้วง่าย มากินข้าวนำคนเวียงสาเกตเด้อ เอาดอกควันเจ้าบ่ได้ไล่ซะบ่เจ้าคือได้เที่ยวมาดู หากินนำคลิปตัดอย่างเดียวที่ซุมื้อนี้ ยอดวิวข้อยน้อยข้อยหากินนำไลฟ์สดเอาดอก จั่งสิเห็นน้ำเห็นตอน
ไม่ผมจะมาถามไอ้ตอนเลิกแล้วมันจะพูด ยังโมโหเลยค่อยไปถามเขาให้มาถามไม่ก่อน ผมถามว่าสี่ทุ่ม 4 ทุ่ม
ผัดฉ่าความแซ่บมันอยู่นำพริกไทยกับกระชาย ยามยำไปถืกพริกไทยกับกระชาย วูบวาบวูบวาบหอม เสน่ห์มัน มันบ่คือแนวอื่น เลียดลีมาเฮ็ดซอยแล้วว่ามากินบ่เลียดลี ขึ้นไลฟ์แล้วบ่เพิ่น เนื้อปลาเนี่ยมันนัว หมักซะก่อนจั่งเอาไปทอดหมักคือเราสิทอดกินกับข้าวแต่บ่ต้องเอาให้มันนัวแรง ยามมาผัดจั่งมาปรุงใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ยามเรามากินมันสิแซ่บมันสินัวมันสินัวเข้าถึง นัวเข้าถึงก้างถึงกระดูกเลย คันเรามาทอด เราบ่หมักเราไปทอดเลย มันสิบ่มีความนัวในเนื้อปลา ยามเราเอามาผัด เด้อ เผลอๆ ผู้ขี้คร้านแหน่เปลี่ยนใจ ทอดแล้ว คันหมักแล้วเอาไปทอด มันแซ่บเดะทอดแล้ว มันสิผัดมึงเมื่อยเฮ็ดหยังว่านะ ยอมกิน เหลืออีกคาบหนึ่ง ถ้าหิว บ่หิวก็นอนเลย
เจ้าแกข่อยเลยเนาะ
อืม เออโอ้ ขาตั้งโทรศัพท์แฮงหัก หัวฟัดหัวเหวี่ยงสั่นป๊อกๆแป๊กๆ เซาเดะบาดนี้กินข้าวอิ่มละ ขอบคุณหลายๆเด้อ สามท่าน สิลาไปก่อนบัดหากินน้ำก่อน ครับขอบคุณครับ บาย